หัวยาวแมน หัวยาวแมนนะครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ผมกลับมาแล้วนะครับ วันนี้จะมารีวิว อะไรเขาเรียกว่าอะไร ท่อ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ท่ออะไรแต่ผมได้มาจาก คนที่มันอยู่บนเกาะลอยฟ้าครับ นี่นะครับ ท่อ ผมเปิดฮาคิแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบตอนเปิดฮาคิกับไม่เปิดฮาคินะครับ ก็ skill Z นะครับ Electro นะครับ2,000นะครับ ไม่เปิดฮาคิ แล้วก็ skill X นะครับ Thunder นะครับ ประมาณ800กว่านะครับ โอ้จะตายจะตาย ผมก็ไม่ได้เลือดเยอะแค่16,000เอง ถ้าเปิดฮาคิแล้วใช้ Electro นะครับ ก็เกือบ3,000นะครับ อันนี้ก็1,000กว่า
ใครยังไม่แปรงฟันบ้างเนี่ย
อันนี้ก็1,000กว่านะครับ ผมจะตายแล้วเนี่ย
ฮะ
ผมจะตายแล้ว Electro เอาจริงๆไหมครับ
ใครยังไม่ล้างหน้าแปรงฟันบ้างยกมือดิ
อย่างเบาเลย อย่างเบาเลยนะครับ มันเบามากๆนะครับสำหรับผมนะ ตอนนี้ผมได้มา 4-5 อันแหละ
ยกมือยังอ่ะ
แล้วก็ผมซื้อฮาคิมาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็มีตัง มีเงินอยู่ 6,198,169 นะครับ ผมจะเก็บตังค์ไปซื้อผลมังกรนะ ผมกำลังคิดอยู่ว่ามังกรกับแมกมาผมจะซื้อเลยหรือเก็บตังค์ไว้ก่อนนะ ผมกำลังคิดอยู่นะครับ ก็ king piece มันก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ เพราะว่าเขายังไม่มีอัปเดตอะไรเลยอะ่ะ เราก็จะมารีวิวท่อนะครับ ซึ่งผมว่าตัวนี้มันโหดเกินไปอ่ะ ผมไปรีวิวตัวนู้นดีกว่า <coughs> ผมก็เลเวล 1,251 แล้วนะครับ Thunder นะครับ เปิดฮาคินะ ค้างค้างค้างเน็ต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 โอ้ เอาใหม่นะครับ Thunder นะครับ 1,215 นะครับ 4-5 ครั้งนะครับ ประมาณ5 ครั้งนะครับ โอเคนะครับ ส่วน Electro นะครับ Electro 2,500ครับ ตีธรรมดา 1,700นะครับ นี่คือท่อ ไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่ท่อ กระบองนะครับกระบองผมพูดผิดนะครับกระบอง กระบองนะครับไม่ใช่ท่อ ผมพูดผิดนะครับ ขอโทษด้วยนะครับผมพูดผิดนะ ไม่ใช่ท่อนะครับมันคือกระบองนะครับ มันเป็นสีเหลืองนะแต่ผมเปิดฮาคิมันก็เลยเป็นสีดำอ่ะ ก็ สำหรับท่อน่าจะมีประมาณนี้นะเอ้ยสำหรับกระบองนี้น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ผมไม่รู้นะครับเป็นของใครเพราะผมไม่ค่อยได้ดูวันพีซนะ ผมก็เล่นอย่างเดียวผมไม่เคยดูวันพีซเลย ท่อก็น่าจะเอ้ยกระบองก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ผมว่า เซเบอร์ยังแรงหมดเลยนะครับ ดาบแช่งครับ ก็ 2,000นะครับเปิดฮาคิ 2,000นะครับ มังกรดราก้อนรอนะครับ ก็ 3,000นะครับ อันนี้ผมมารีวิวอีกรอบนะเพราะผมซื้อฮาคิมาแล้ว แล้วดราก้อนรอ ตอนแรก 3,000 2,000นะครับ นี่ก็แรงนะครับแรงแรง โอเคนะครับเรากลับไปที่กระบองกันต่อเลยนะครับ สำหรับกระบองก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับไม่น่ามีอะไรมากนะ ผมว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะถึงแม้จะอัพดาบ อัพสวอตตันอัพดาบตันนะครับ ผมว่ามันก็ไม่ดีเท่าไหร่นะ ผมอัพผลปีศาจก่อน ก็เดี๋ยวผมรับ quest แล้วก็ไป ก็ผมว่ากระบองมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ โทซาโบน่าจะยังดีกว่าเลยนะครับ ผมว่านะ ส่วนตัวผมนะ คนอื่นจะว่าไงก็แล้วแต่นะครับแต่ส่วนตัวผมว่า กระบองมันไม่ค่อยดีนะครับ ส่วนตัวผมว่ากระบองไม่ค่อยดีนะครับ ตอนนี้มีคนติดตาม21คนแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ติดตามผมมาจนถึง20ซับนะครับเกิน1คนครับ ผมก็ดีใจมากนะครับที่มีคนติดตาม ครบ20ตามจุดประสงค์นะครับแต่ ผมก็ขอให้ ทุกคน อย่า ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ผมก็ดีใจมากๆเลยนะครับ ผมโกยก่อน โกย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  ผมยังไม่อยากเสียค่าหัว ค่าหัวผม 14,000 เองอะอย่างน้อยเลย ค่าหัวผมก็น้อยๆจะมาไล่ตีผมอีก ยังไม่หยุด โอ้ย เดี๋ยวผมขอล้างแค้นแป๊บนึงนะครับ ความจริงมันก็เลือดผมน้อยด้วยแหละ แค่16,800เองนะครับ ผมขอชำระแค้นก่อนนะครับ แค้นนี้ต้องชำระครับ ถ้าผมไม่ได้ชำระแค้นผม ไม่ยอมนะครับ โอเคนะครับแตกหนึ่งนะครับ นู่นนะครับไอ้นั่นนะ ที่มัน ฆ่าผมอะครับ ผมจำมันได้ อยู่ไหน ช่วง ไล่ตีคนครับ skill ผมไม่ได้โหดหรอกครับ ผมหลบได้นะ เอาไปกิน ใครไม่รู้ผมตีหมด นั่นแหละครับผมล้างแค้นสำเร็จหนึ่งตัวครับ แล้วก็มีคนพยายามจะ ฆ่าผมนะ ผมก็เอ้าหัวผมหายอ่ะ ดาบผมก็หายอ่ะ โอ้มันยากมากเลยนะครับในการจู้นี่ นี่นะครับแตกสองนะครับ ผมได้ค่าหัวยังเยอะเลยครับ ก็สำหรับวันนี้ขอจบไปด้วยภาพการหนีตายนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนช่วยเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย ลาก่อนนะครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย